มาดูชุดผู้ไทย ในเสื้อสีขาวกันบ้างค่ะ รู้สึกขบวนนี้จะเป็น เอ่อไม่รู้หมู่บ้านอะไรไม่ได้ถ่ายข้างหน้าค่ะ จะใส่เสื้อสีขาวทั้งกระบวนเลย กลุ่มใครกลุ่มมันเนี่ย บ้านเลอร์ดีนะ บ้านเลอร์
บ้านหนองผือค่ะ
อ๋อนี่สาวผู้ไทยบ้านหนองผือค่ะ สวยมากเลยค่ะ บ้านหนองผืออำเภอเขาวงเนาะ เดี๋ยวสาวไทยสาวผู้ไทยให้ดู สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราไปดู การฟ้อนรำกันต่อกัน หลังจากที่เราดูสาวผู้ไทยแล้วมาดูการฟ้อนของ สาวผู้ไทย น่าจะเป็นบ้านหนองผือเหมือนกันเนี่ย ถ้าเสียงพูดไม่ดังต้องขออภัยด้วยนะเพราะเสียงดนตรีมันดังมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะ อาจจะไม่บรรยายมากนะคะ เสียงอาจจะสู้เครื่องดนตรีไม่ได้อะ มาดูสาวงามก่อนดีกว่า อันนี้เขาเรียกนางเทียนใช่ไหมคะ สวยไหมคะ สาวผู้ไทยสวยไหมคะ
อบตหนองผือ นี่คือแปดล้อของ